การส่งจดหมายแบบนี้มาแจ้งอัตราภาษีมันเป็นเรื่องปกติไหมครับคือมันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ไหมต้องการแสดงออกถึงอะไรมากไปกว่าการแจ้งอัตราภาษีไหมครับ
อ๋อ เนื่องจากว่าประเทศมันเยอะมากในการเจรจากับสหรัฐอเมริกา 90 วันเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่สามารถจะมาดิวในรายละเอียดได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือกลับไปสู่ภาษีเดือนเมษายนจากการคิดสูตรของการขาดดุลการค้าของสหรัฐอเมริกา
อืม
ประเด็นต่อไปที่คุณก้าวถามว่าเอ๊ะมันปกติหรือเปล่า ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการวิเคราะห์ว่าเขาใช้ทฤษฎีคนบ้า หมายความว่าประเทศต่างๆก็จะเดาไม่ถูกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งการร่อนจดหมายแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่เราไม่คาดคิดว่าจะออกมาจากสหรัฐอเมริกา ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เขาจะทำได้ ประเด็นต่อไปก็คือว่าประเทศต่างๆรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยจะดีลการค้ากับสหรัฐอเมริกาภายใต้ยุทธศาสตร์ของเขาที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเขาไปในทิศทางไหนอย่างไร
อืม
การ ยุทธศาสตร์ของเราก็คือ win-win ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่อาจจะหลักการตั้งยุทธศาสตร์ว่าจะเจรจากับสหรัฐ win-win อันเนี้ยไม่สำเร็จแน่นอน เพราะประเทศที่จะ
อืม
win ได้คือสหรัฐอเมริกาเท่านั้น
อืม
คุณก้าวเห็นได้ชัดเจนว่าไม่ว่าจะเป็นอังกฤษจีนและเวียดนามเนี่ยคนที่ชนะคือสหรัฐอเมริกานะครับสามประเทศนี้เนี่ย
อืมเวียดนามเห็นชัดเลยครับ
ชัดเลยครับเสียเปรียบตลอด เพราะนั้นเราตั้งว่าถ้าเราตั้งว่าเพราะถ้าเราตั้งว่า
อืม
win-win เนี่ยมันจะจบยากมาก เพราะสหรัฐไม่ให้
อืม
win กับเราอะไม่ให้เราชนะ การที่เราตั้ง
อืม
win-win แสดงว่าเราก็ไม่ยอมเขา
อืมอืมอืม
เพราะนั้นเราผิดตั้งแต่การตั้ง สมมุติฐานในการเจรจาแล้ว